มีหรือโรงเรียนสีขาวสดใส เราเริ่มใจบอมกันไปยาเสพติด อบายมุขเราขจัดจัดให้หมดสิ้นเรื่องอนาคตไทยสดใสยั่งยืน ร่วมมือกันสร้างสว่างสังคมดีเยาวชน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะช้าง เกาะช้าง District Learning Encouragement Center ที่อยู่ เลขที่ 222 หมู่ที่ 1 ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด มีหน้าที่จัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้แก่กลุ่มเป้าหมาย โดยมีการจัดการศึกษา 3 รูปแบบคือ 1. การศึกษาตลอดชีวิต 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 1 2567 จำนวน 170 คนในภาคเรียนที่ 2 2567 จำนวน 171 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายมนตรี ศรีบุญเรือง ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะช้าง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน จัดการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การรวบรวมข้อมูลสถานการณ์ยาเสพติด รอบสถานศึกษา โดยอ้างอิงแหล่งข้อมูล จากสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด โดยสังเขปสรุปได้ว่าจากสถิติข้อมูลการจับกุมคดียาเสพติดในเขตพื้นที่อำเภอเกาะช้างตำบลเกาะช้าง และตำบลเกาะช้างใต้ข้อมูลระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม 2567 พบว่าไม่พบนักศึกษา สกรระดับอำเภอเกาะช้างถูกจับกุมกรณีคดียาเสพติดในพื้นที่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะช้างได้ดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขตามแนวทางการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการคือการดำเนินงานตามแนวทางยุทธศาสตร์ 5 มาตรการและกลยุทธ์4ต้อง2ไม่ซึ่งปรากฏผลดังนี้ สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยสถานศึกษาจะทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ผลการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งสองห้องเรียนคะแนนเฉลี่ยการประเมินห้องเรียนสีขาวประจำปีการศึกษา 2567 คิดเป็นร้อยละ 93.81 รวมทั้งมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งปฏิบัติตาม 7 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา มาตรการที่ 2 บริหารจัดการเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถ้าทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจ
มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ 5 ผู้เรียนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 6 ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 7 มีกิจกรรมร่วมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โดยสถานศึกษามีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับชุมชน การชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เยาวชน และผลักดันให้ผู้นำชุมชน มีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และการทำข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ อีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาทมากกว่า 7 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกวันสำคัญ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมห้องเรียนสีขาว
แน่นอน ถ้าทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจ ไม่มียาเสพติดเป็นไทย
ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล โดยดำเนินการขั้นตอนการดำเนินงาน จากครูที่ปรึกษาดำเนินการขั้นตอนระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและมีการดำเนินสรุปข้อมูลนักศึกษารายบุคคล SDQ ภาคเรียนที่ 1 2567 และภาคเรียนที่ 2 2567 ทุกคนดำเนินการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติดและมีการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษามีขั้นตอนและส่งต่อหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น และมีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด ในการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท และดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีการประกาศนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย และดำเนินการร่วมกันตลอดจนมีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานโครงการ การดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะช้าง และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะช้างใต้ มีการดำเนินการตามแผนงานนโยบายประกาศ มาตรการและคำสั่ง ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจำนวน 2 ห้องเรียน มีการรายงานผลการดำเนินงานและการติดตาม และประเมินโครงการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการนำมาปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ และยังมุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนให้ห่างไกลยาเสพติด ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป
ไม่ให้เด็ดเด็ดแต่คุ้มใจ